เผยแชทคนใกล้ตัว เวียร์ ศุกลวัฒน์ส่งข้อความให้กำลังใจหลังเลิกเบลล่า เป็นข่าวที่สร้างความช็อกให้แฟนๆเป็นอย่างมาก เมื่อมีกระแสข่าวว่าเวียร์เบลล่าเลิกกันโดยหลังจากที่ เบลล่ารานีได้ออกมาเปิดใจถึงกรณีข่าวเลิกราเวียร์ ศุกลวัฒน์ ว่าตอนนี้สถานะของทั้งคู่เหลือไว้เพียงแค่พี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น ไม่ได้มีเรื่องของมือที่สาม แต่เป็นเรื่องของทัศนคติที่ไปด้วยกันไม่ได้ ยืนยันว่าจบด้วยดียังปราต้าดีกับพี่เขาในทุกเรื่อง ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้พยายามมีความสุขกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เรียกได้ว่าปิดฉากความรัก 9 ปี ที่ทำให้แฟนคลับทุกคนเสียดาย ทั้งนี้จะเห็นว่าในแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการต่างให้กำลังใจเบลล่ากันอย่างมากมาย ขณะทางฟากฝั่งของพระเอกคนดังก็มีเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจด้วยเช่นกัน ซึ่งล่าสุดได้มีข้อความจากวงใน ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดเป็นเทรนเนอร์ประจำตัวของหนุ่มเวียร์ ก็ได้โพสต์ข้อความที่ทักไปหาเวียร์ ให้กำลังใจว่าทุกวันที่พระอาทิตย์สาดแสงลงมา สิ่งใหม่ๆก็จะเกิดเสมอกำลังใจคูเช่นกัน พี่เวียร์เดินหน้าต่อครับ ขณะที่ทางด้านหนุ่มเวียร์ก็ได้ตอบกลับโดยการส่งสติกเกอร์ขอบคุณกลับมา ท่ามกลางแฟนคลับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอีกเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน